คุณเคยได้ยินตำนานรักที่จบลงด้วยความเศร้า จนกลายเป็นเรื่องเล่าที่ไม่มีวันเลือนหายจากความทรงจำของผู้คนหรือเปล่าครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปทำความรู้จักกับสะพานรักสารสิน สะพานที่ไม่ใช่เพียงแค่เส้นทางคมนาคม แต่เป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความสูญเสีย และโศกนาฏกรรมที่สะเทือนใจที่สุดครั้งหนึ่งของประเทศไทยครับ นี่คือเรื่องราวสะพานรักที่ผู้คนขนานนามว่าสะพานรักสารสิน โดยสะพานสารสินนะครับถูกสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย โดยถูกสร้างขึ้นเพื่อเชื่อมเกาะภูเก็ตกับจังหวัดพังงา ก่อนหน้านั้นนะครับใครที่ต้องเดินทางออกจากเกาะภูเก็ตจะต้องใช้เรือเฟอร์รี่ ซึ่งทั้งล่าช้าแล้วก็ไม่สะดวกนะครับ สะพานแห่งนี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชาวภูเก็ตก้าวสู่การเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกอย่างทุกวันนี้ครับ ชื่อสารสินนะครับมาจากนามสกุลของพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์นะครับ มีผู้มีบทบาทสำคัญในยุคนั้น และถือเป็นเกียรติแก่ตระกูลที่มีคุณูปการต่อประเทศนะครับ แต่สิ่งที่ทำให้สะพานแห่งนี้ถูกจดจำไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการเดินทาง หากเป็นเรื่องราวของโศกนาฏกรรมความรักของหนุ่มสาวคู่หนึ่งครับ เราย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยสิบหก ครับ ดวงจันทร์ชายหนุ่มขับรถสองแถวธรรมดาได้พบรักกับสมจิตครับ สาวมัธยมผู้มีครอบครัวค่อนข้างเข้มงวด ในตอนที่ความรักของทั้งคู่เบ่งบานนะครับ แต่กลับถูกกีดกันเพราะฐานะที่แตกต่างกัน ครอบครัวฝ่ายหญิงไม่ยอมรับแล้วก็ห้ามไม่ให้คบกันต่อครับ เมื่อความรักถูกปิดกั้น ความสิ้นหวังก็เข้ามาแทนที่ ในคืนหนึ่งดวงจันทร์และสมจิตตัดสินใจครั้งสุดท้ายครับ พวกเขาผูกผ้าขาวม้าเข้าด้วยกันและกระโดดลงจากสะพานสารสิน เพื่อขอใช้ชีวิตร่วมกันแม้จะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ ข่าวนี้นะครับสร้างความสะเทือนใจให้กับชาวภูเก็ตเป็นอย่างมาก และเรื่องราวก็ถูกเล่าขานต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ จนทำให้สะพานแห่งนี้ได้ชื่อใหม่ว่าสะพานรักสารสิน ต่อมาเรื่องราวโศกนาฏกรรมนี้ถูกนำไปสร้างเป็นหนังภาพยนตร์นะครับ ชื่อเรื่องว่าสะพานรักสารสิน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นำแสดงโดยเอกชัยศรีวิชัยครับ และจินตราสุขพัฒน์ ภาพยนตร์ได้รับความนิยมสูงครับ เพลงประกอบโด่งดังไปทั่วประเทศ ทำให้เรื่องราวความรักของดวงจันทร์และก็สมจิตเป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง จนถึงปัจจุบันครับ แม้สะพานรักสารสินเก่าจะไม่ได้ใช้เป็นเส้นทางสัญจรแล้ว แต่มีการสร้างสะพานใหม่คู่ขนานและสะพานเดิมได้ถูกปรับปรุงให้เป็นสะพานคนเดินเล่นครับ ชมวิวพระอาทิตย์ตกกลับกลายเป็นจุดหมายปลายทางสำคัญของนักท่องเที่ยวที่อยากมาสัมผัสบรรยากาศ และย้อนรำลึกถึงความรักที่กลายเป็นตำนานครับ สะพานรักสารสินอาจเป็นเพียงแค่สะพานคอนกรีต แต่เรื่องราวของมันทำให้ผู้คนจดจำได้ไม่รู้ลืม ความรักของดวงจันทร์และสมจิตกลายเป็นบทเรียนทางสังคม ที่สะท้อนให้เห็นว่า ความรักที่แท้จริงไม่ควรถูกตัดสินด้วยฐานะหรือขนบธรรมเนียมประเพณี และบางครั้งความรักก็คือการเสียสละ แม้จะแลกมาด้วยชีวิตก็ตาม แล้วคุณล่ะครับ คิดว่าความรักควรถูกตัดสินด้วยหัวใจเพียงอย่างเดียว หรือควรมีเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และแชร์เรื่องนี้ออกไปเพื่อให้คนรุ่นหลังได้รู้จักกับตำนานรักสารสินกันต่อไปนะครับ